ใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาอีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้นะคะมาส่งสิ่งดีๆให้กับพวกเราเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ยาเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็อยากจะออกมาแบ่งปัน วันนี้ส่งการบ้านให้กับ คอร์สนะคะ คอร์สสร้างรวยนะคะ คอร์สสร้างรวย สร้างคนสร้างรวย TSW ช่วยได้นะคะ พี่ยาย่านะคะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่เห็นสว่างสว่างอย่างนี้นะคะ ที่ประเทศอังกฤษตอนนี้วันนี้ 20 องศาค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ พี่ยาย่าก็เลยมาที่หลังบ้านนะคะ เพื่อจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับพวกเรา <laughs> เดี๋ยวอันนี้หลุด <laughs> โอ้โห แมวก็กระโดดโลดเต้นแถวนี้ แมวจากเพื่อนบ้านนะคะ cat black cat <laughs> เขาก็มานะคะ เขาก็มาที่บ้านพี่ยาย่าทุกวันเลยเห็นไหมเนี่ยน่ไปแล้วไปแล้ว <laughs> เคยให้เขากิน อาหารเขาก็มาหานะคะ วันนี้เดี๋ยวขอชงฮานิตี้ก่อนนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี นะคะ เพื่อความสดชื่นฮานิตี้เป็นอาหารเสริม เป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดและอร่อยที่สุดในโลกนะคะ ดื่มแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรง ดื่มแล้วดีดีผิวพรรณดีเล็บนะคะ ผมทุกอย่างเลยในร่างกายของเราผิวพรรณเห็นไหมคะที่ครูสิตาสวยๆอ่ะนั่นแหละกินฮานิตี้นะคะ ยิ่งครูเสียส้มนะคะ ผิวสวยมากครูเสียส้มนะคะ ล่อไปวันหนึ่ง2 ซอง 3 ซองนะคะนั่นเป็นเหตุว่าเฮ้ยทำไมผิวเหมือนเด็กนะคะ นี่ค่ะเขาจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้พี่ยาย่าก็จะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ หนิงน้อยนะคะ หนิงน้อยทรัพย์สิน100 ล้านโอ้โหสุดยอดมากชื่อนะคะ ชื่อเป็นมงคลดีมากนะคะพี่ยาย่านะคะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ และก็เห็น โอกาสทางออนไลน์นะคะเพราะเราอยู่แต่ออฟไลน์เราขายของออนไลน์ไม่เป็นเห็นโอกาสทางออนไลน์ก็เลยทำ TSW กับครูสิตานะคะและก็เป็น VIP ติดตัวครูเอี่ยวซึ่งเป็นผู้นำหลักล้านนะคะใน1อาทิตย์สุดยอดมากนะคะสวัสดีค่ะณภัสสรคนงามค่ะ รวย Infinity นะคะคุณภัสสรนะคะ พี่ยาย่าขอดื่มฮานิตี้ก่อนเพิ่งเลิกงานมาก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ส่งตรงสิ่งดีๆจากประเทศอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยขายของออนไลน์หรือว่าเคยขายแล้วนะคะแต่ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไงมันถึงจะขายได้หรือว่าคนที่ไม่เคยทำมาก่อนพี่ยาย่าก็ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนนะคะ คือเราเปิดร้านเล็บเราก็ทำแต่ร้านเล็บเวลาขายสินค้าเราก็ขายในร้านของเราแต่เราไม่เคยขายในออนไลน์เลยนะคะ ใครที่ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนนะคะ ฟังเลยนะคะถ้าเราจะทำออนไลน์หรือว่าเราทำแล้วเราฟังก็เกิดประโยชน์กับเราอีกนะคะเพื่อนบ้านนะคะเขาทำรั้วใหม่จะมีเสียงสอดแทรกมานิดนึงนะคะพี่น้อง นะคะ เราทำออนไลน์ยังไง ถึงจะขายได้ถึงจะขายปังนะคะ แต่เราต้องเชื่อก่อนนะคะเราต้องเชื่อก่อน มันต้องใช้ความเชื่อด้วยนะคะเพราะว่าเราใช้นะคะกฎที่ คนส่วนมากไม่รู้นะคะเป็นกฎ วิทยาศาสตร์นะคะเป็นกฎจักรวาลนะคะกฎแรงดึงดูดที่คน 10% ในโลกที่เขาล่วงรู้นะคะถ้าเรานะคะเป็นคนที่รู้เรื่องนี้เราก็สามารถที่จะ นำมานะคะใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้แต่เราต้องอาศัยความเชื่อใครที่ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อน อ๋อ ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนคะเห็นเป็นกลางวันอ๋อ คุณพรพิมล <laughs> พี่ยาย่าอยู่ประเทศอังกฤษค่ะนะคะอยู่โคเวลเลสเตอร์ค่ะอยู่เลสเตอร์ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะประมาณ4 โมงกว่า นะคะแล้วก็ เมืองไทยก็คง จะดึกแล้วเนาะแต่ที่นี่นะคะยังมีแดดอยู่เลย แดดสว่างไสวนะคะมีแดดด้วยนะคะ20 องศาอากาศดีมากนะคะกำลังอุ่นสบายเลยนะคะ และถ้าเราต้องการที่จะขายดีคือเราไม่เคยขายมาก่อนพี่ยาย่าก็ไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนเลยในชีวิตนะคะเป็นครั้งแรกที่มาทำ TSW แล้วนะคะที่ระบบเขาก็สอนให้แล้วก็ผู้นำของเราเขาก็มาสอนนะคะพี่ยาย่าเข้าเรียนคอร์สสร้างคนสร้างรวยกับ TSW นะคะมันทำให้เรานะคะได้รู้ว่าเฮ้ยการขายของออนไลน์มันง่ายมากเลยนะคะแค่เรานะคะ หนึ่งเลยนะคะถ้าเราคนไม่เคยเริ่มต้นมาก่อนนะคะเราเริ่มต้นจากการให้พลังตัวเองก่อนค่ะก็คือโปรแกรมการขายของเราอะในหัวเราก่อนนะคะ ใส่คำพูดเพิ่มพลังให้กับตัวเราก่อนว่าเฮ้ย ฉันขายเก่งฉันขายโคตรดีเลยนะคะขายดีขายหมดผลิตแทบไม่ทันจนโรงงานร้องไห้นะคะขายปังมากผลิตแทบไม่ทันบริษัทร้องไห้เลยนะคะอย่าเพิ่งสั่งอย่าเพิ่งสั่งเอาประมาณนี้เลยนะคะคือขายดีมากขายดีจัดหยิบจับอะไรก็สำเร็จแบบง่ายๆสบายๆพูดจนเราสั่นสะเทือน พูดจนเราสั่นสะเทือนพูดจนเราไม่มีสงสัยเรารู้สึกพูดจนเรารู้สึกว่าเราขายดีมากขายดีทั้งๆที่เรายังขายไม่ได้หรอกแต่เราให้พูดก่อน นะคะเราเริ่มต้นด้วยการโปรแกรมจิตเราก่อนนะคะเปลี่ยนความคิดในหัวนะคะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันมาทำแล้วฉันจะขายได้เหรอถ้าคุณมีแวบแบบนี้ขึ้นมาคุณขายไม่ได้แน่นอนค่ะแต่ถ้าคุณใส่โปรแกรมจิตใหม่นะคะคุณอาจจะขอโทษจิตใต้สำนึกของคุณก่อนว่าขอโทษนะที่ฉันพูดเมื่อกี้เนี่ยฉันเผลอไปต่อไปนี้นะเราจะเป็นคนขายดีก็ใส่โปรแกรมใหม่เลยว่าฉันจะไม่พูดแบบนี้อีกเพราะว่าฉันขายดีขายเก่งขายปังมากสุดปังเลยมาเท่าไหร่ก็หมดมาเท่าไหร่ก็หมดขายดีมากขายแทบไม่ทันผลิตแทบไม่ทันให้เราใส่โปรแกรมของเรานะคะในหัวของเราแบบนี้เลยนะคะใส่คำพูดจนเราสั่นสะเทือน จนเราสั่นสะเทือนแล้วก็จนจิตใต้สำนึกของเราเขาเชื่อนะเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าเฮ้ยขายดีจริงนะแล้วคุณก็จะขายได้จริงค่ะแล้วก็2เลยนะคะคุณจะต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ รูปโปรไฟล์รูปหน้าปกใน Facebook ใหม่เลยนะคะบางคนรูปหน้าปกยังเป็นรูปหมารูปแมวรูปหมูกาไก่หรือรูปตึก รูปต้นไม้อยู่เลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าการขายสินค้าการขายของออนไลน์นะคะเรานะคะติดต่อกับคนนะคะคนเขาก็อยากติดต่อกับมนุษย์นะคะเขาไม่อยากติดต่อ กับหมาหมูหมากาไก่นะคะเราต้องใช้รูปของเราให้สวยถ่ายให้สวยเลยนะคะ มีกี่แอปนะคะ38 88 แอปนะผ่านให้หมดให้เราสวยที่สุดนะคะสวยจนจำตัวเองไม่ได้เอาแบบนั้นเลยขึ้นปกเรานะคะ กลางคืนเป็นยังไงคะอ๋อ กลางคืนนะคะมันก็ถ้าช่วงกลางคืนมันก็จะอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะเริ่มหนาวแล้วอาจจะประมาณ5 องศา4 องศาอย่างนี้นะคะหรือถ้าเริ่มปลายเดือนหรือเดือนหน้ามันก็จะ อุ้ยมันจะหนาวมันก็จะหนาวอ่ะคือมันต่ำกว่า 10 องศาแน่นอนนะคะหรือต่ำกว่า 5 องศานะคะคืออากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะนี่คืออาทิตย์สุดท้ายของซัมเมอร์แล้วนะคะ แล้วที่จริงอ่ะปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วจะหนาวแล้วนะคะแต่ปีนี้โคตรโชคดีเลยนะคะยังมีแดดอาทิตย์หน้าก็จะประมาณ 26 องศานะคะซึ่งโคตรโชคดีมากเลยมีอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะอาทิตย์หน้าก็จะ ทำให้คือรู้สึกสดชื่นแล้วก็เราต้องรับแสงแดดอ่ะเพราะว่านานๆครั้งนะคะนานๆครั้งเราจะมีมานะคะคือเราไม่เหมือนประเทศไทยเนาะนะคะที่บ้านที่พี่อยู่มันก็ไม่เหมือนประเทศไทยถ้าบ้านเรามันก็จะมีแสงแดดนะคะอบอุ่นตลอดเลยนะคะซึ่งมันดีมากเลยกับตัวเราแต่ที่นี่นะคะทุกคนมันตอนช่วงกลางคืนมันจะอากาศเย็นอากาศหนาวมากเลยนะคะถ้าเราอ่ะ ยังมีบ้านอยู่เรายังมีบ้านอยู่นะคะเราต้องขอบคุณบ้านของเราให้เยอะๆนะคะเพราะว่าที่นี่บางคนเขาไม่มีบ้านอยู่ homeless ค่ะเขาจะนอนคือน่าสงสารเขามากลูกชายของพี่นะคะไปที่เลสเตอร์นะคะเขามีเสื้อกันหนาวนะคะเขาเห็น homeless นอนอยู่เขาถอดเสื้อของเขานะคะให้กับ homeless นะคะให้กับคนที่เขานอนข้าง เหมือนกับซอก ตึกอะไรประมาณนี้ค่ะคือมันก็มีเหมือนบ้านเราแต่มันไม่เยอะนะคะลูกชายพี่นะคะเขาถอดเสื้อเขาเลยเสื้อเขาซื้อใหม่นั่นแหละนะคะเขาก็เอาให้เขาสงสารนะคะเขาก็อยากให้คนอบอุ่นนั่นแหละคือมันจะเป็นลักษณะนี้ มืดค่ะมืดแต่ว่าช่วงนี้ถ้าช่วงซัมเมอร์ที่อังกฤษนะคะ จะมืดก็ประมาณ 4 ทุ่ม <laughs> ประมาณ 4 ทุ่มค่ะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี้ก็ยังสว่างอยู่เลยนะคะ4 ทุ่มกว่าถึง5 ทุ่มก็จะค่อยๆมืดนะคะ เพราะว่าที่นี่กลางคืนจะสว่างเลยนะคะซัมเมอร์นะคะ ถ้าเรานะคะมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์นี้จะดีมากเลยถ้าคนไทยมาเที่ยวช่วงซัมเมอร์นะคะหรือถ้าใครอยากมาช่วงอากาศหนาวๆก็มาช่วงโน้นค่ะธันวาหรือช่วงคริสต์มาสเขานะคะคุณก็จะหนาวนะคุณก็จะเจอหิมะถ้าคุณอยากมาลองนะคะว่าติดลบ 10 องศาติดลบ 5 องศาติดลบ 1 องศาเป็นยังไงก็มาลองได้นะคะ มาเที่ยวเลยค่ะมี ได้มาแน่นอนค่ะถ้าเรานะคะ ถ้าเราคิดว่าเราสามารถมาได้นะคะเรามาได้นอนค่ะพรพิมลนะคะพี่ยาย่าไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะแต่เราดูรูปประเทศอังกฤษตลอดเลยนะคะ ดูรูปตลอดเลยฉันต้องได้มาที่นี่ฉันต้องได้มามันก็ได้มาจริงๆนะคะคือกฎแรงดึงดูดมันทำงานตลอดเวลาแต่ว่าเราไม่รู้นะคะเราไม่รู้ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดแต่ว่าเราใช้นะคะทุกคนใช้หมดนะคะทุกคนใช้หมดแต่ไม่รู้ตัว <laughs> นะคะ เราสองเลยนะคะเราต้องเปลี่ยนรูป โปรไฟล์เราใหม่นะคะถ้าเป็นรูปหมารูปแมวเปลี่ยนให้หมดเป็นรูปเรานะคะเอาสวยๆนะคะเอาสวยๆให้คนเชื่อถือนะคะให้คนเขา คืออยากจะซื้อของกับเราแบบนี้ค่ะถ้าเราเอารูปหมารูปแมวรูปต้นไม้นะคะ มันไม่สามารถที่จะขายของได้นะคะและก็3นะคะข้อ3เลยก่อนที่เราจะโพสต์ขายของนะคะเราต้องโพสต์ให้ก่อนคนส่วนมากจะพลาดนะคะจะโพสต์ขายขายขายเป็น10 10 10 10โพสต์เลยขายไม่ได้ค่ะ ตามกฎจักรวาลคุณจะต้องให้ก่อนให้โพสต์2โพสต์แรกของเราอาจจะเป็นโพสต์ให้นะคะโพสต์ครอบครัวของเรามีความสุขหรือว่าโพสต์ขอบคุณเงินขอบคุณสินค้าขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะขอบคุณบ้านขอบคุณครอบครัวของเราแบบนี้ได้ค่ะเราโพสต์ให้ก่อนหรือแชร์คลิปดีๆอย่างเงี้ยนะคะให้ก่อนแบบนี้นะคะ จักรวาลจะทำงานนะคะก็คือจะให้คนที่ให้ก่อนเสมอค่ะถ้าเรามาปุ๊บจะเอานี่มันไม่ได้เลยเราจะต้องให้ก่อนเราถึงจะได้รับเราต้องเป็นผู้ให้ก่อน เฮ้ยอย่าบอกว่าไม่มีเงินมีเงินค่ะพี่เดี๋ยวได้ไปแน่นอนเราต้องบอกว่าเรามีเงินนะถ้าเราบอกว่าเราไม่มีเงินเราจะไม่มีเลยเราต้องบอกตัวเองสั่งตัวเองว่าเฮ้ยมีเงินหนูมีเงินเยอะเลยค่ะพี่เดี๋ยวหนูได้ไปแน่นอนเราต้องบอกอย่างนี้ นะคะแล้วก็ พอเราโพสต์ให้แล้วนะคะเราโพสต์ให้แล้วเราถึงค่อยโพสต์นะคะโพสต์ขายนะคะ ข้อสุดท้ายเลยโพสต์ขายแบบไม่ได้ขาย โพสต์ขายแบบไม่ได้ขายโพสต์ยังไงคะพี่ยาย่าก็เหมือนกับเรารีวิวสินค้าเรารีวิวสินค้าของเรากินใช้ให้เขาดูแบบพี่ยาย่าเห็นไหมคะฮานิตี้แบบนี้พี่ยาย่าก็กินให้ดูแบบนี้เลย อร่อยมากนะคะ เนี่ยฮานิตี้อร่อยมากเลย กินแล้วสดชื่นบำรุงผิวพรรณเล็บผมนะคะกระดูกเล็บผมได้หมดเลยผิวพรรณเรานะคะเพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนที่ทำให้เซลล์ของเราอ่อนนะคะทำให้เซลล์ของเราทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนี้ก็คือ เราบอกการขายของเรา คือเราไม่ได้ขายแต่เราเหมือนกับว่าเราโพสต์ว่าเฮ้ยกินฮานิตี้แล้วสดชื่นจังเลยอะไรแบบบานนี้หรือว่า โอ้โห กินยังไม่หมดกล่องเลยโลลิต้าแฟนรักแฟนหลงมากนะคะลักษณะนี้คือเราโพสลักษณะนี้หรือว่า แก้วเดียวก็เฟี้ยวได้ทั้งวันอิ่มนาน SM สมส่วนแบบนี้ค่ะก็คือเราไม่ได้ขายว่า เนี่ยฮานิตี้กล่องนี้ราคาเท่านั้นเท่านี้เราจะไม่ได้ขายแบบนี้คือเราโพสแบบเรากินเราใช้เองแบบลักษณะนี้นะคะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้มากเลยนะคะแต่ว่านะคะเอามาแบ่งปันให้แค่นี้นะคะเพราะว่ามันเป็นคอร์สของคอร์สสร้างคนสร้างรวยนะคะถ้าใครนะคะถ้าใครอยากรู้มากกว่านี้ต้องเข้าไปเรียนค่ะนะคะต้องเข้าไปเรียนนะคะต้องเข้าไปเรียนมาเป็นครอบครัว TSW แล้วก็ได้เข้าเรียนค่ะทุกคนค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่านะคะต้องลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะพรพิมลได้มาแน่นอนนะคะสั่งตัวเองเลยนะคะเงินมีมากมายเงินหาง่ายเงินอยู่กลางอากาศนะคะได้มาแน่นอนประเทศอังกฤษนะคะถ้าเราบอกว่าเราทำได้เราก็ทำได้อยู่ที่เราสั่งตัวเองนะคะถ้าเราสั่งตัวเองว่าเราไม่มีเงินเราก็จะไม่มีเงินนะคะคือจิตใต้สำนึกของเราเขาก็จะหาวิธีทำให้เราไม่ได้มีเงินน่ะนั่นแหละแต่ถ้าเราสั่งตัวเองว่า เงินมีนะคะเงินมี นะคะฉันได้มาแน่นอนประเทศอังกฤษนะคะประเทศอังกฤษฉันได้มาแน่นอนง่ายๆสบายๆสั่งตัวเองนะคะอยู่ที่เราสั่งอนาคตอยู่ที่ปากของเรานะคะถ้าเราพูด สิ่งที่เราปรารถนานะคะเราได้แน่นอนเพราะว่านะคะ อนาคต นะคะเป็นที่เรานะคะลิขิตโชคชะตาของเราเองไม่ใช่หมอดูหรือไม่ใช่ อะไรทั้งนั้นอยู่ที่ตัวเราสังเกตไหมคะที่ผ่านๆมาอดีตเราเป็นคนลิขิตตัวเองทั้งนั้นนะคะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่อยากทำออนไลน์นะคะใครได้มาดูย้อนหลังนะคะ หรือดูตอนนี้ก็โคตรของโคตรโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย อยากโชว์ต้นไม้เห็นไหมต้นลิลลี่ของพี่ยาย่าออกดอก ลิลลี่สีขาวหอมมากค่ะทุกคนค่ะโชว์หน่อยนะขออวดหน่อย <laughs> ฝั่งโน้นโชว์ไม่ได้เพราะว่าลูกตากเสื้อผ้าอยู่ค่ะเดี๋ยวไม่น่าดูไปก่อนเด้อพี่น้องไปก่อน